สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งเหมือนว่าโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยนะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นพระกรุวัดคู้บอนนะครับพิมพ์ลีลานะครับที่นะครับนะ หลวงปู่ทองวัดราชโยธาปลุกเสกนะ นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันดีๆนะครับเนาะขอพูดราคานะครับขออินเทนบ้างนะครับเนาะขอพูดเรื่องราคาบ้างนะครับเนาะ ก็นี่นะครับเนาะพิมพ์ลีลาเนี่ยนะครับเนาะถือว่าเป็นพิมพ์นะครับถือว่าเป็นพิมพ์หายากของพระกุนี้ นะครับนี่พิมพ์ลีลาขาไขว้นะครับเห็นไหมครับนะพิมพ์ลีลาตรงก็มีนะครับมีองค์เดียวนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ลีลา ขาไขว้นะครับที่ถือว่าเป็นพิมพ์หายากท่านนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ ก็นะครับเนาะ ก่อนจะไปดูแนวทางการเล่นหานะครับพี่ๆนะครับ ผมได้มาหลักร้อยนะครับเนาะผมก็แบ่งปันหลักร้อยเช่นเคยนะครับเนาะพระกรุวัดคู้บอนนะครับพิมพ์ลีลา ที่ได้หลวงปู่ทองวัดราชโยธาปลุกเสกนะครับนี่นะครับ <laughs> ก็เน้นราคาเปิดหัวคลิปกันไปเลยนะพี่ๆนี่นะครับ ก็มาดูเนื้อหานะครับหนุ่มนะ พระนะครับเนาะนะครับพระนะครับ ยุคหลวงปู่ทองนะครับเนาะยุคหลวงปู่ทองคิดถึงอะไรครับนะครับหลวงพ่อปานบางนมโคถูกไหมครับ หลวงพ่อโหน่งคลองมะดันเห็นไหมครับนะ ก็มีวิธีการสร้างคล้ายๆกันนะครับเห็นไหมครับ ดูดินเผานะครับดินแกบเห็นไหมครับนะ มีแกบในเนื้อไหมครับนะโซนหลวงพ่อโหน่งไหมครับนะครับแล้วดูความเก่านี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ นะอันนี้เบื้องต้นนะครับเนาะก็คือนะครับเนาะให้เก่าให้ถึงยุคนั่นเองนะครับเนาะเอามาโซนแดงๆนะครับสีหม้อเห็นไหมครับหลวงพ่อปาน บางนมโคเห็นไหมครับ นี่ นะครับความเก่านะครับเนาะ ความเก่าการเทียบเคียงอายุนะครับเนาะที่ ผมเน้นตลอดนะครับก็คือนะครับดูให้เก่า นะครับให้ถึงยุคผู้สร้างเห็นไหมครับนะ นี่นะครับ นะครับผมพูดตลอดครับนะครับดินเก่านะครับนี่ดินเก่าก็คืออย่างนี้นะครับเนาะดินเก่านะครับชินเก่ากับผ้าแก้บนนะครับเนาะ ลักเก่านะครับผงเก่านะครับโลหะเก่านะครับเนาะ ผมจะเปรียบเทียบให้พี่ๆเนี่ยนะครับเนาะ คิดภาพตามนะครับเนาะนะครับมันคือการเทียบเคียงอายุครับนะครับ ความรู้นะครับเนาะความรู้นะครับไม่ใช่ความเชื่อความรู้มันต้องมีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนที่เราสามารถจะเรียนรู้ได้ครับ นะครับเหมือนนะครับกอไก่ขอไข่ขอควายถูกไหมครับ A B C ถูกไหมครับมันก็คือความรู้นะครับเนาะ นะครับ เหมือนนะครับเนาะ A ant มดนะครับ B bird นกถูกไหมครับ ถูกไหมครับ มันจะไป A ant zebra ม้าลายมันไม่ใช่ครับนะครับมันก็คือความรู้นะครับเนาะกอไก่ถูกไหมครับนะกอไก่ผสมคำมันก็จะเป็นคำคำนั้นนะครับมันคือความรู้ครับนะครับ มันคือนะครับเนาะมันต้องมีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนครับนะครับมันถึงจะเรียนรู้ได้ครับนะครับ ไม่ใช่นะครับความรู้ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยนะครับเนาะ สมมุตินะ อันเนี้ยง่ายๆสั้นๆเลยนะครับเนาะ พระรุ่นเดียวกันเนี่ยนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับเนาะ วันนี้นะครับเนาะ วันนี้นะครับเนาะผม หยิบองค์นี้ขึ้นมานะครับนะนะครับนะความรู้ผมจะมามอบความรู้นะขาไขว้ท่านต้องเป็นอย่างนี้นะเนื้อต้องออกดำๆ นะครับเนื้อต้องออกดำๆนะครับ นี่นะครับแขนเขาต้องโปดขึ้นมาอย่างนี้นะครับหัวต้องเป็นอย่างนี้นะครับอ้าววันพรุ่งนี้พระรุ่นเดียวกันมาหยิบสีนี้มา เนื้อต้องเป็นแดงๆนะอ้าวอันนี้ก็เก๊ดิครับ ถูกไหมครับ นะแขนก็ต้องกบๆนะครับอย่างอ้าววันนั้นมาหยิบขามาหยิบอีกองค์มานะครับดีแดงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ สีเหมือนกันยังมีความต่างกันเลยเห็นไหมครับ ถ้านะครับจะไปนั่งชี้จุดชี้อะไรถูกไหมครับมันก็ไม่ใช่นะครับเนาะ เพราะอะไรครับนะครับผมถามหน่อยนะครับผมถามหน่อยนะครับว่านะครับคนที่บอกชี้พระเก่าอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะ แม่พิมพ์คุณเคยเห็นไหมครับ แม่พิมพ์คุณเคยเห็นไหมครับ แล้วคุณรู้เหรอครับว่ามีกี่พิมพ์กี่บอกถูกไหมครับ เขาสร้างพระนะครับเป็นจำนวนเยอะลงกุนะครับเขาไม่สร้างหรอกครับนะครับ500องค์1,000องค์เขาไม่สร้างครับนะครับ ก็ต้องสร้างเยอะครับนะครับพระลงกุนะครับมันมีความเชื่อมาแต่โบราณโบราณครับนะครับสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับสมเด็จโตท่านก็พาทำพระกุเก่าๆท่านก็พาทำนะครับยัดกุสร้างสถูปใหญ่โตโอ้ยสร้างพระ200องค์พอ สร้างน้อยหายากแพงเขาจะได้พูดกันเขาจะได้มีคำพูดกันนะคะ ไม่ใช่ครับพี่ นะครับหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับหน่อยนะครับจะมาต้องเป็นสีแดงนะครับ พูดง่ายๆครับนะครับพระเกิดเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับดินก็มีหลายโซนครับ เห็นไหมครับ เนี่ย แค่สีดินก็มีหลายโซนแล้วครับพี่ ถูกไหมครับ เราต้องนะครับเราดูวิธีการผลิตแล้วก็ดูความเก่าเนี่ยนะครับให้ถึงยุคนะครับ แนวทางการเล่นหาก็ดูพิมพ์ที่เขาเล่นหากัน นะครับก็มีผู้เฒ่าผู้แก่บอกมาอะไรมาเขาก็สืบทอดกันมามันก็แค่นั้นเอง พี่เห็นไหมครับ ก็ดูนะครับ นี่นะครับ สีดำเหมือนกันดีกว่า ขนาดยังไม่เท่ากันเลย เห็นไหมครับ แต่ดูศิลป์ดิครับเห็นไหมครับศิลป์เดียวกันแต่ขนาดยังไม่เท่ากันเลยครับ ถูกไหมครับ จะมาพิเคราะห์พิจงบอกว่ามันต้องเป็นขีดตอนนั้นขีดนี้ในการชี้พระเก่าผมไม่เห็นด้วยครับนะครับ นะครับถ้าคุณเอาแม่พิมพ์ที่เขาสร้างอ่ะเอามาแนบแล้วก็เอ้ยนี่ดูในแม่พิมพ์นะลองกดดินน้ำมัน ให้ดูแล้วเอ้ยนี่ไงแม่พิมพ์อย่างนั้นโอเคครับนะครับแต่มาชี้สิ่งของจากมือตัวเองอ่ะนะครับ นะครับ มัน ผมว่าคนเชื่อนี่โอ้โหผมไม่รู้จะพูดยังไงนะพี่ นะครับเข้าใจไหมครับ พระยุคเก่านะครับเนาะพระกุด้วยนะครับเนาะจำนวนการสร้างมันเยอะแน่ครับนะครับพี่นะครับพระกุนี้นะครับเนาะ ง่ายๆสั้นๆนะครับพระกุนี้มีหลายพิมพ์นะพระกรุวัดคู้บอนเนี่ย นะครับมีหลายพิมพ์ก็อย่างที่บอกนะมีหลายพิมพ์เพราะอะไรครับมีจำนวนที่เยอะ ถูกไหมครับวัดเกตชโยมีหลายพิมพ์เห็นไหมครับเพราะเป็นพระกุถูกไหมครับ นะครับพระกุนะครับสร้างจำนวนเยอะมันก็ต้องมีหลายแม่พิมพ์ครับนะครับจะมานะครับ วันนี้นะครับนะดูขีดมือนี้นะครับนะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มาดูขาตรงนี้นะครับพรุ่งนี้นะมาดูพิมพ์อ้วนๆอย่างนี้นะพระพิมพ์เดียวกันหมดเห็นไหมครับพระไม่ใช่พระรุ่นเดียวกันหมดเห็นไหมครับแต่ยังมีความต่างเลยพี่ดูนะครับเนาะ องค์นี้ไม่ใช่นะองค์นี้ขาตรงเห็นไหมครับ ยังมีความต่างเลยนะครับองค์นี้ไม่เห็นขาเห็นไหมครับ อันนี้อ้วนนะครับอันนี้ผอมเห็นไหมครับ ถูกไหมครับ แต่ดูสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือนะครับธรรมชาติความเก่าครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ เอาง่ายๆสั้นๆนะครับพีระมิดนะครับพีระมิดทำไมโบราณคดีทั่วโลกเขาดูเขารู้แล้วครับว่าเป็นยุคเดียวกันถูกไหมครับพีระมิดไม่มีขนาดเท่ากัน นะครับถ้าคนเล่นพระไปมีความรู้เป็นนักโบราณคดีตีเก๊เลยนะครับพิมพ์ไม่ใช่ครับผิดพิมพ์ เก๊เก่านะครับพีระมิดเก๊เก่านะ พีระมิดไม่มีขนาดเท่ากันนะครับมันจะมีของกษัตริย์ครับนะครับของกษัตริย์ของลูกของเมียก็จะลดหลั่นตามยศตามตำแหน่งกันไป นะครับแต่เขาสามารถเชื่อมโยงกันได้ว่ายุคเดียวกันยุคนั้นยุคนี้ถูกไหมครับ เพราะอะไรครับนะครับ ถูกไหมครับความเก่าครับนะครับธรรมชาติความเก่าถึงยุคผู้สร้างที่เขาจะเป็นแบบแล้วก็ศิลปะ นะครับเพื่อนพี่มันเท่านั้นเอง เนาะนะครับเราต้องคิดถึงหลักความจริงครับพระทำมือนะครับพระทำมือนะครับพระกุนะครับมีจำนวนที่เยอะ นะครับมีจำนวนที่เยอะนะครับเนาะ พิมพ์มันไม่มีตัวเดียวแน่นะครับแต่เอาพระองค์เดียวนะครับมาขีดเก๊แท้นะครับ เพื่อที่จะเล่นหากันนะครับเพื่อนพี่คิดว่ามันถูกต้องแล้วเหรอครับ ถูกไหมครับ นะครับหลักความจริงก็คือเบื้องต้นนะครับเนาะ เบื้องต้นก็คือนะครับเนาะพระกุสร้างเยอะครับนะครับจะมาชี้จากแบบว่านะครับสมมุติแบบพระนางพญานะครับ พระเม็ดขนุนนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นะครับมาชี้จากพระองค์เดียวแล้วก็มาขีดเก๊แท้นะมันไม่ถูกครับพระกุก็คือพระสร้างเยอะมีจำนวนนะครับผมนะ ก็นะครับนะ นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูแนวทางการเล่นหากันนะครับเป็นพระพิมพ์นี้นะครับนะพระกรุวัดคู้บอนพิมพ์ลีลานะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับนะ นี่ ดูลงหนังสือเก่านะครับหนังสือเก่ายังเป็นขาวดำอยู่เลยนะครับดูจนหนังสือเหลืองหมดแล้วนะเห็นไหมครับพิมพ์ลีลานะครับ นี่นะนี่ เนื้อดินนะครับหลวงปู่ทองวัดราชโยธาปลุกเสกนะครับ มีประวัติไหมนี่นะครับเนาะ นี่นะครับมีดินผสมผงเห็นไหมครับนะเนื้อหาเขาถึงต่างกันครับนะครับ มีดินผสมผงแล้วก็ผสมใบลานนี่นะครับเนาะมันถึงเนื้อหาต่างกันครับนะครับมาดูสีไม่ได้ครับนะครับ สร้างโดยพระอาจารย์ออสวัดคูบอนนะครับลูกศิษย์ผู้นับถือหลวงปู่ทองนะครับนวราชโยธานะครับ นี่เป็นพิมพ์โบราณนะครับเนาะรายละเอียดมากๆนะครับเนาะแล้วก็นะครับโดยขอบารมีหลวงปู่ทองนะครับ วัดราชโยธาปลุกเสกเห็นไหมครับนะชัดเจนนะครับแล้วจึงบรรจุกุนะครับเนาะ พระ ยุคนี้ไอ้พระรุ่นนี้นะครับเนาะมีประสบการณ์สงครามโลกครั้งที่2นะครับเนาะเห็นไหมครับ เพราะสงครามโลกครั้งที่2มีพระนะครับ เขาแบบกุแตกเยอะมากนะครับเขาเอาพระมาแจกทหารนะนี่นะครับ เห็นไหมครับนะ มีพุทธคุณนะครับนะมีประสบการณ์ในการแบบว่านะครับสงครามโลกครั้งที่2นะครับพระกุนี้นะครับผมนะนี่นะครับ ก็นะครับผมจะให้ดูนะครับนะว่าพระกุนะครับเนาะเขามีสร้างจำนวนเยอะครับนะครับ ผมจะให้ดูว่านะครับเนาะ พระกรุวัดคู้บอนเนี่ยนะครับเนาะ มีหลายพิมพ์ครับ เดี๋ยวนะครับเนาะ นี่นะครับเอาคร่าวๆนะพี่นะ นี่ อุ้ยไปไหนแล้ว เห็นไหมครับดูแต่ละพิมพ์นะ เห็นไหมครับนะมีขาไขว้นะครับนะขาตรงที่ผมบอกนะครับนะนี่ เห็นไหมครับ ขาตรงนะครับเนี่ย ขาตรงนะครับขาไขว้นะครับเห็นไหมครับลีลาขวาไขว้ลีลาขาตรงนะครับพระนี่ นะครับสี่เหลี่ยมนะครับผมนะนี่แล้วก็ข้างบนนะครับเนาะ แล้วก็มีอีกนะ <laughs> มีอีกนะครับผมนะ แล้วพวกพี่คิดดูนะครับนะแต่ละพิมพ์เนี่ยนะครับเขาจะสร้างแค่50องค์100องค์เหรอครับถูกไหมครับ ถูกไหมครับมันต้องมีจำนวนเยอะนะครับเนาะ นะครับ มันต้องมีจำนวนเยอะแน่ครับพี่นะ ครับ ก็ตามไอ้นี่นะครับเนาะที่บอกกันนะครับเนาะพระกู่เขานะครับเนาะ สร้างมีจำนวนนะครับเนาะเพื่อสืบทอด พระศาสนานะครับเนาะมันเป็นความไอ้นี่มาตั้งแต่โบราณนะพี่นะแต่นะครับเนาะหลักใหญ่ใจความก็คือนะครับเนาะ ดูความเก่าครับนะครับ ดูเนื้อดินนะครับเนาะ ก็นะครับเนาะเอาง่ายๆนะครับเนาะ คิดถึงหลวงพ่อโหน่งหลวงพ่อปานนะครับเนาะพี่นะครับนี่นะครับดูความเก่านะครับหลวงพ่อโหน่งหลวงพ่อปานนะ เนี่ยพี่ดู นะครับ2481นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ดินเก่าๆเนี่ยนะครับเนาะ นี่ นะครับผม ก็โอเคนะ ครับมา นี่นะครับ มานะครับเนาะเรามาลงกล้องกันนะครับเป็นพระกรุนะครับวัดคู้บอนนะครับเนาะพิมพ์ลีลานะครับที่หลวงปู่ทองวัดราชโยธาปลุกเสกนะครับเนาะ มีเนื้อดินผสมผงแล้วก็เนื้อดินผสมผงใบลานนะครับอ่ะ เรามาดูเนื้อผงใบลานก่อนนะ ครับ นี่ดูนะ ดูนะครับขนาดนี่นะครับบินไปนิดนึงนะครับดูเนื้อในดินะครับความเก่านะ นี่นะครับผมนะ นี่นะครับเนาะ แล้วก็ดูองค์ต่อมานะพี่นะ อันนี้เนื้อนะครับโซนเหมือนกันนะครับเราจะดูนะครับธรรมชาติความเก่านะครับผมนะ อันนี้เนื้อผงใบลานนะครับเนาะดินผสมใบลานนะครับ อันนี้ก็มาดูนะครับเนาะเนื้อออกแดงๆกันบ้างนะครับ ดินนะครับ เนื้อหาสีต่างแต่ดูความเก่านะพี่ๆนะเห็นไหมครับ ความเก่านะครับผมนะนี่ นะครับ มาดูดินอีกนะครับ เห็นไหมครับ ดูความเก่านะครับเนาะนี่ความแห้งความเก่าของเนื้อหานะครับผมนะ นี่นะครับผมนะ มาดูองค์แดงๆองค์ นี่เห็นไหมครับความเก่านะครับผมนะ นี่นะครับผมนะคราบไข่ต่างๆนะพี่ ธรรมชาติความเก่านะครับเนาะก็คือนะครับอีกทีนะครับเนาะ เก่าถึงยุคผู้สร้างอ่ะนะครับพระเครื่องมันก็เล่นเท่านั้นอ่ะนะครับเนาะ นะครับ จะมานั่งชี้ขีดชี้ติ่งนะครับก็นะครับเนาะก็แล้วแต่เพื่อนพี่ๆนะครับแต่คือสะดวกดูยังไงก็ได้ครับนะครับแต่ อย่าลืมนะครับเนาะเอาความเก่าถึงยุคผู้สร้าง ติดไปด้วยนะพี่ๆนะครับเราจะได้แบบว่าได้พระดีพระแท้ไว้ใช้กันนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมมาด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ